บทเรียนการฝึกม้าสป๊อทเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คือการฝึกให้ม้าสป๊อทเชื่อฟังเชือก โดยใช้วิธีของชาวลำปาง คือผูกเชือก เป็นบ่วงไว้ที่คอ แล้วปล่อยชายอีกปลายอีกด้านหนึ่งลากไปกับพื้นเพื่อให้ม้าสป๊อทเหยียบ ในการฝึกชาลีย้ำว่า บ่วงที่ผูกคอของม้าสป๊อทต้องเป็นบ่วงตาย เพราะว่าไม่เช่นนั้น เชือกจะรูดคอเขา แล้วถ้าวิธีที่ถูกต้องจริงๆ เชือกที่ อีกด้านหนึ่งที่รอบคอเข้ามานะครับ มายังบ่วงที่เป็นบ่วงตาย จะต้องอยู่ในบ่วงนะครับ คือเส้นดำจะต้องอยู่บนเส้นแดง แต่ในความเป็นจริงที่ปฏิบัติไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ ชาลีผูกแบบที่ถัดมาเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าพอ เราผูกได้ไม่แน่น เพราะฉะนั้นพอสป๊อทดึง เชือกสีแดง เชือกสีดำ ก็จะขึ้นไปบนเชือกสีแดงไปคล้องอยู่แบบนั้นนะครับ สรุปก็คือ หลักวิชา ที่มาใช้จริงๆ ไม่ได้ตามหลักวิชานะครับ การปฏิบัติจริงไม่ได้ตามหลักวิชา วันนี้เรามาดูวันนี้ครบ 7 วันนะครับ เป็นวันที่สป๊อทอายุได้ 50 วันพอดี ชาลีมาทดสอบว่าการคล้องเชือกที่คอได้ผลไหม สรุปแล้วได้ผลครับ พอชาลีจับเชือกที่ผูกคอสป๊อท สป๊อทจะไม่กระชากไม่หนีไม่อะไรทั้งสิ้นเลยครับ คือเขายอมรับว่าถ้าเชือกที่คอตึง เขาจะต้องอยู่นิ่ง นะครับ อยู่นิ่ง ชาลีเพิ่มวิธีการฝึก นะครับ บทเรียนการฝึกต่อไปก็คือ บทเรียนถ้าพูดชื่อเต็มๆก็คือบทเรียนของ ฝึกให้สป๊อท นะครับ หมุนตัวโดยใช้เท้าหน้าเป็นหลัก หรือว่าถ้าพูดง่ายๆก็คือ ให้สป๊อทปัดท้ายครับ ให้สป๊อทปัดท้าย ชาลีจับเชือกที่คอเขาไว้นะครับ แล้วก็ เพื่อให้เขานิ่ง ให้เท้าหน้านิ่ง แล้วก็ดัน ตะโพกไปนะครับนี่สังเกตนะครับ พอดันปุ๊บเขาเข้าใจครับ เขาเข้าใจ บทเรียนนี้จะเป็นบทเรียนที่ให้เขาหมุนรอบตัวนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นต่อๆไป ชาลีไม่ได้ผูกแม่เขาไว้ครับ แม่เขากวนจังเลยครับ เขามากันลูกเขาไม่ให้เรา รังแกลูกเขาแต่ลูกเขาชอบครับ สังเกตวิธีลูกเขาชอบก็คือ หางเขาจะปัดไปมาไปมานะครับ ถ้าหางปัดไปไปปัดไปมาคือม้าเขาอารมณ์ดี นะครับ ชาลีลอง ให้เขาเดินหน้าครับ ยังไม่ค่อยได้ผลครับเดินหน้า แต่ว่าการฝึก ปัดท้ายได้ผลครับ หนึ่งก็คือ การฝึกให้ม้าสป๊อทเหยียบเชือกได้ผล เพราะฉะนั้นพอเชือกที่คอตึงเขาจะไม่ขยับเท้าหน้าเลยครับ เท้าหน้าเขาจะอยู่นิ่ง เพราะฉะนั้นพอชาลี ตึงเชือกที่คล้องคอ แล้วก็ฝึกบทเรียนต่อไปก็คือให้เขาปัดท้าย ดูเท้าหน้าเขานะครับ เท้าหน้าเขาอยู่กับที่เลย คราวนี้ทบทวนบทเรียนที่ทำผ่านๆมานะครับ คือการ shake hand คือการ shake hand เขายังไม่เข้าใจถึงขนาดยกเท้ามาให้ แต่ว่าเวลาจับก็เบาครับ